เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวสินค้าด้วย Digital Door Lock
ทำไมเราจึงควรใช้ Digital Door Lock
เนื่องจากมูลค่าของสินค้าในร้านหรือในคลังสินค้านั้น มีมากมายมหาศาลที่ประเมินเป็นตัวเงินไม่ได้ การมีกลอนประตูอัจฉริยะจะช่วยป้องกันไม่ให้ร้านหรือคลังสินค้าถูกงัดแงะ นอกจากนี้ยังสามารถควบคุมสั่งงานระบบตั้งเวลาเปิดปิดของประตูได้ตลอดเวลา ผ่าน smart home ลดปัญหาความล่าช้าในการหากุญแจหรือปัญหาที่เกิดจากกุญแจหาย
หลักการทำงานของ Digital Door Lock
สำหรับจุดที่แนะนำให้ติดตั้งกลอนประตูอัจฉริยะ เช่น ประตูบ้าน ประตูคอนโด ประตูหอพัก โดยกลอนประตูอัจฉริยะมีหลักการทำงานดังนี้ รับรองการควบคุมและสั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน กลอนประตูอัจฉริยะ 3 ระบบ คือ การใช้คีย์การ์ด การใส่รหัสผ่าน และการสแกนลายนิ้วมือ มีระบบการส่งเสียงเตือนหากมีคนมางัดแงะประตู รองรับการเชื่อมต่อทั้งระบบ iOS และ Android
วิธีการติดตั้งกลอนประตูอัจฉริยะ
ก่อนอื่นต้องทำการวัดตัวล็อกและประตูก่อน โดยวัด 4 ส่วน คือ ความสูงของตัวล็อก ความกว้างของตัวล็อก ความหนาของประตู และวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของประตู
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้คุณพลาดสินค้าและโปรโมชั่นดีๆของทาง Smart Traffic and Safety ให้เราดูแลทุกความปลอดภัยในชีวิต